สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ครูมีความรู้อะไรมาฝากบ้าง ไปดูเลยครับ
ข้อมูลข่าวสารสุขภาพ การจะมีสุขภาพที่ดีได้นั้น นักเรียนจะต้องเอาใจใส่ดูแลร่างกายและจิตใจให้แข็งแรงสมบูรณ์อยู่เสมอ โดยควรศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับข่าวสารสุขภาพจากแหล่งที่ให้บริการที่เชื่อถือได้ เพื่อจะได้นำความรู้ที่ถูกต้องไปใช้ประโยชน์ในการดูแลสุขภาพของตนเองและผู้อื่น ข่าวสารสุขภาพ หมายถึง ข่าวหรือข้อความเกี่ยวกับสุขภาพ ที่ผู้ส่งต้องการประชาสัมพันธ์หรือถ่ายทอดความรู้ให้กับบุคคลที่เกี่ยวข้องหรือบุคคลอื่น ๆ ที่สนใจ มีหลายหน่วยงานที่เป็นแหล่งข้อมูลข่าวสารสุขภาพ โดยผู้ที่เกี่ยวข้องหรือผู้ที่สนใจสามารถเข้าไปค้นหาข้อมูลได้หลากหลายแนวทาง เช่น เว็บไซต์ โทรศัพท์ หนังสือ วารสาร โทรทัศน์ วิทยุ หรือที่หน่วยงานโดยตรง ปัจจุบันนี้ การค้นหาข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับสุขภาพ สามารถทำได้สะดวกและรวดเร็วยิ่งขึ้น เพียงแค่มีโทรศัพท์และสัญญาณอินเทอร์เน็ต ก็สามารถค้นหาข้อมูลต่างๆที่เราต้องการได้ การใช้ข้อมูลข่าวสารในการสร้างเสริมสุขภาพ การที่เราจะสร้างเสริมสุขภาพได้อย่างถูกต้องและเหมาะสมกับสุขภาพของตนเองนั้น จะต้องมีข้อมูลความรู้ทางด้านสุขภาพที่ได้รับจากแหล่งที่น่าเชื่อถือ ถูกต้องและเป็นปัจจุบัน เพื่อนำมาปฏิบัติให้เกิดผลดีต่อสุขภาพ เราควรจะวิเคราะห์ข้อมูลข่าวสารก่อนที่จะนำมาประพฤติปฏิบัติตาม การนำข้อมูลข่าวสารดังกล่าวมาใช้กับตนเองหรือคนใกล้ชิด ควรเพิ่มความระมัดระวังให้มากที่สุด ช่วงลองทำดู ให้นักเรียนค้นหาข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพของนักเรียน แล้วส่งมาให้คุณครูดูนะครับ จะส่งมาเป็นรูปภาพ หรือวิดีโอก็ได้ และอย่าลืมนำข้อมูลที่มีประโยชน์ไปปฏิบัติกับตนเองด้วยนะครับ ทำเสร็จแล้วส่งมาที่กลุ่มส่งงานวิชาสุขศึกษาและพละศึกษานะครับ สำหรับวันนี้ครูฝากไว้เท่านี้ แล้วพบกันครั้งต่อไป สวัสดีครับ